สวัสดีค่ะพบกับช่องครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะมื้อนี้พี่น้อง ขอเชิญพามาเบิ่งผักก่ามค่ะ ต้นเดียวกลางป่าอ้อยเลยค่ะพี่น้องนี่ ดอกเต็มอยู่สิเอาได้บ่นี่ต้นสูงคัก มันบ่แม่นบ้านเบิดแล้วบ่นี่
บานแล้ว
ฮะ
บานแล้วเอาละ
อุ้ย อุ้ยดอกหลายคักพี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกเลยค่ะนี่ แต่สิเอาได้บ่แค่นั้นแหละ เบิ่งว่า โอ้ คือสิเบิดปัญญาแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> สูงแฮงค่ะพี่น้อง สิให้บ่าวเชิดขึ้นเพิ่นก็บ่กล้าขึ้นค่ะเพราะว่าต้นเขาสูง แต่ดอกนี่คักแฮงอีหลีเลยเบิ่ง เอ้ยปานดอกซากุระเนาะงามคัก
สรุปเติมต้นนี้เก็บบ่ได้เด้อพี่น้องสูงสูงโพดครับ
ต้นไม้ค่ะพี่น้อง
ไปเบิ่งต้นไม้พี่น้อง
ต้นต่ำๆกว่านี้เนาะนี่สูงแฮง
เบิ่งต้นต่ำกว่านี้ก่อน
เอายาก
ต้นนี้สูงแฮง
เสี่ยงขึ้นสูงก็บ่ได้
ไปไปเบิ่งต้นไม้ไป
เบิ่งต้นไม้
ต้นไม้ที่มันน้อยๆต่ำๆบ่กล้าขึ้นดอกพี่น้องสูงโพด
ก็มีบันไดเนาะเนาะ
ก็มีอยู่บันไดถ้าสิเอามาน่ะ แต่มันดอกมันบาน ไปเบิ่งหม่องใหม่
อันนี้ คือมาใส่แยงเอากุ้งนะ
มาเจอกับสู่ปลาแล้วมาซื้อปลากันนะพี่น้อง
ครับมันบื้นก็บ่ถือ เนี่ยนะ
ปลาสลิด ปลาสลิดสามโลร้อยกันเนาะ
อืมไปยืมให้ขายโลละสิบบาทนะ
<laughs> สูบจักมือแล้วก่อนนี่
ฮะ
สูบจักมือแล้ว
สองมื้อนี้เลยครับ
สองมื้อนี้
ครับ
คาดว่าสิบกบ่มื้อนี้
บกครับบกก็เดี๋ยวมันบกรอบนอกก็สิสูบในสระเลยนะครับ
อ๋อให้บกรอบนอกก่อนบ่
ครับ
อันนั้นก็เป็นสากันแน่เนาะเป็นบ่ได้ไหม
สระนั่นนะครับสระหนึ่งสองสระ
โอ้
ก็เลยสิเอา
เอารอบนอกก่อน
ในรอบนอกมันแล้วก็ใส่ปลามันแล้วลงสระลงหยังก็สิ
อืม
สูบจากสระลงมาใส่บ่อหนองนี่นะครับ
ปลาสลิด ตัวงามเลย ปลาสลิดตัวใหญ่ครับอู้แสดงปลาสลิดข้างในคือสิหลายเนาะ
นี่ ครับนี่เนี่ยมันลงสระเนี่ยมันนี่เนี่ย
สลิดโลห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง บ่แม่นสามโลร้อยเด้อเว้าเล่น ครับเว้า
ปลานิลก็มี
แต่บ่แน่
ตัวนี้ตัวหน่อยมันบื้นตัวใหญ่ก็มีแต่มันบ่ทันอยู่ในหนอง
ใส่งามเลย ปลาหลายอยู่เนาะแม่นบ่
ครับพอได้อยู่
ตากแดดเดียว
ตากแดดไว้กิน
ไม่ได้บ่บ่ได้อันนี้นะครับบ่ได้จับบ่ทันได้จับมัน ใส่แต่แยงซื่อๆนะใส่แยงปากทางเขา
โอ้หั่นนะ
ครับ
โอ้หอย
หอยเชอรี่
อ้วนบ่
มันก็มีหน่วยอ้วนหน่วยบ่อ้วนคือกันแหละ
โอ้นี่อาหารเขา
ธรรมดา
อ้วนอยู่นี่
ปลาแดดเดียว อันนี้ได้โลเท่าไหร่นี่
ได้ครับ
นี่ <laughs>
โอ้โหต้องสภาพเขาเขาแวะไป
หอย โอ้ อันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่
อ้วนอยู่นี่เบิ่งเต็มพูลู
หึ
ได้ครับ
ว่า
เนี่ย
ต้มจิ้มขาย <laughs>
อันนี้คัดมาจะหน่วยใหญ่ได้ครับนั่นบ่ทันค่อยได้เก็บมันปานใด
เอ้
มาจะหน่วยใหญ่
แหมน้ำไหมเนาะหลายครับ
ครับเพราะมันสูบไปในหนองเด้
ปลาหลายอยู่แล้วอยู่นี่
ต้องเก็บคัดแต่หน่วยใหญ่มันมา
เออนี่แม่ตัวใหญ่ๆนี่
ตัวปลาสลิดไหมเนาะ
ถ้าได้ตัวรุ่นนั้นนี่ให้เลยสามโลร้อยถ้าได้ตัวรุ่นนั้น
มีแน่อยู่ครับแต่มันมันอยู่ในสระหลายกว่า
ปลาสลิดสิหลายอยู่นำสา
ถ้าสลิดหลายอยู่
ขนาดต้องหน่อย
เท่าใด
หลาย
สามโลสองสามโล
สามโล สามโล หักหัวออกเหลือสามโล <laughs> เอาเฮ็ดให้แหน่ เก็บเงินปลายทางเด้อ
ครับผม
ร้อยห้าสิบบาท
เขาไปเอาเอาพริกอยู่ให้ให้ไปเอาพริกอยู่
คือว่าหยัง
ต้มหมูหอย
ก็บอกขอให้ขาย อันตรายได้ตัวนี้ใครเราได้เมียมัน <laughs> เห็นแล้วพี่น้องอยู่สูงๆครับ ลองเสี่ยงเบิ่งได้บ่ มีมดแดงพอ
บ่เชิดเพิ่นสิขึ้นเด้อค่ะขึ้นฮ้านเด้อพี่น้อง เพราะว่าต้นเขาสูงค่ะ มีมดบ่
นี่
มดมดแดงนะหรือมดคัน
มดแดง
อุ๊ย แต่ยอดอ่อนๆเขาก็ดองแซ่บเลย ขึ้นไปละพี่น้อง สูงเติบเด้อค่ะต้นนี้
โอ้หมดหมด
หมดหมดหลายนะ
เอาเชือก
หมดก็หลายได้ซ้ำไรซ้ำหนึ่งก็เอา นั่นแหละยอดอ่อนๆ ดอกกำลังตุ้มๆ ซ้ำนี่กำลังดองแสบเลยค่ะ
พ่อละวัน
ห่านลงหลายงาอยู่ค่ะ
หมดหลายคน
เพราะว่าหมดก็หลายขึ้นขึ้นสูงแห้งก็บ่ได้ค่ะพี่น้องแต่ ยอดดอกอ่อนๆเขาอยู่ เทิงๆสูงๆพุ่นค่ะ มาเชิดเพิ่นก็บ่กล้าขึ้นไปสูงเนาะค่ะ หมดก็หลายนำ
เป็นตาย้านกว่าสร้างอีกหมด
หมดแดงนำพี่น้อง นี่ก็ได้ พอรองอยู่ค่ะนี่ได้หลายเติบอยู่ค่ะอ่อนๆเลยค่ะนี่ กำลังดองแสบๆเลยค่ะ นี่ลักษณะนี้เขาสิดองแสบเด้อพี่น้องนี่ มีใบอ่อนๆนำค่ะมีดอกกำลังบานกำลังสิบานนี่จ้ะ ตัวใดบานแห้งๆเขาก็สิบ่ปานใดค่ะเพราะว่า เขาสิเริ่มแก่แล้วค่ะก็กินบ่แซ่บปานใดเขาสิหยะแหมพี่น้องแต่คันซ้ำนี่นี่ กำลังพอดีเลยค่ะกำลังดองแซ่บเลยค่ะ
พี่น้องมึงเห็ดปวกนั่น เห็ดปวก
<laughs> คือเห็ดปวกเนาะ
กับมื้อนี้ฟุกพี่น้องเจอเห็ดปวกครับ แต่ผมบ่เก็บไว้หรอกมันน้อย <laughs> พูดเห็ดปวกคือน้อง
โอ้คือค่ะ
คือเห็ดปวกแห้ง
นี่เห็ดเห็ดเบื่อสิเบื่อเห็ดเบื่อออกนี่เห็ดปลาเขา
เห็ดเบื่อ เห็ดปลาก็จะออกเห็ด
น่าจะออกได้นี่ น่าจะเริ่มแล้วค่ะ
ผักส่งเมยพี่น้องกินบักม่วงกันเด้อครับ ยัง อุ้ย เจ้าของเงินเป็นบ้าวะ <laughs> ขี่เรือบุก โอ้ยพระจิกล้าขึ้นนะเว้ย ขึ้นฟ้าเจ้า พูนทุกสูงพูน ขึ้นให้เร็ว มดแดงก็หลายเว้ย
ผักยบกับพี่น้องกินมะม่วงหน่อยค่ะ อืม ส้มกำลังพอดี อืม ยอดก็เหี่ยวไว
เหี่ยวไว้แล้วคราวเดียว ทุกปีก็มาขึ้นเอาต้นนี้แหละพี่น้องเพราะว่า รู้สึกว่าต้นไม้เขาสิสูงไปหนาเนาะ ใหญ่ไปหนาคือคนแหละพี่น้อง ป่ายางเด้อพี่น้อง ช่วงนี้เขาบ่ได้เขาปิดหน้ายางไว้บ่เนาะแม่นบ่ เฮ็ดปวกก็ออกในป่ายางนี่แหละครับ เย็นดีคักป่ายาง อากาศดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ เขาดองจักมื้อให้ได้กิน
สามมื้อ
สองสามมื้อเนาะ นี่แหละยอดเป็นใบๆละเสีย
ใบส่ำนี้กำลังดองแซ่บเลย
สวยงาม เห็นว่าเก็บไปหลายๆนี่เวลายุบมาเหลือน้อยๆเลยพี่น้อง
แล้วดองเขาสิยุบจ้ะ
เขาสิยุบลง
ยุบลงก็บ่เหลือบ่หลาย
เหลือแต่พอได้กิน กินกับป่น
ยอดยอดนี่ก็แซ่บเลย
ป่นกับแจ่ว
ยอดอ่อนๆเขาสิซื้อ แจ่วกับไอ้ ป่นเนาะ
แจ่วพริกป่น
ป่นปลาทู
ต้นพวกนี้เฮาเฮายิ่งยิ่งตัดเขาก็ยิ่งจะสิ
ปรุง
ปงงาขึ้นมาใหม่เด้อครับบ่ว่าเขาตายเลยเด้อครับ คือดอกคือดอกซากุระบ่
คือดอกซากุระซากุระอีสาน ดอกซากุระอีสาน
ดอกไม้เมืองไทยงามๆก็หลายเด้อ เดี๋ยวขั้นตอนการดองนะพี่น้อง นี่ใช่จักหม้อหน่อยๆนึงแหละครับนี่ <laughs> ถ้าไปถ้ากันยุบลงเดี๋ยวต้องไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งวิธีการการการดองนะพี่น้องว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ
คัน แช่น้ำ ไว้สามมื้อค่ะ
แช่น้ำไว้สามมื้อ
หลายอยู่งามๆเลยค่ะกำลังพอพอดองเลยจ้ะ
ไป ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ขั้นตอนการดองก็บ่ยากเด้อพี่น้องคือคือแช่น้ำไว้ครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อแม่นบ่
จ้ะแช่น้ำอ่ะน้ำหื้นเขาออกค่ะ แช่น้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกมื้อ ประมาณสามมื้อพี่น้อง
น้ำต้องเป็นน้ำสะอาดเด้อครับ ต้องได้ต้องใส่เกลือบ่
ยินน้ำออกค่ะ บ่ได้ใส่แช่น้ำซื่อๆเราก็งินน้ำออกมื้อต่อมื้อค่ะ
เกลือบ่ได้ใส่เนาะ แช่น้ำไว้ซื่อ ครับเทน้ำออก
แล้วเทน้ำเก่าออกแล้วก็ใส่เติมน้ำใหม่อีกค่ะมื้อต่อมื้อจัก
เติมน้ำใหม่เข้าไป ทุกๆวันสามวันแม่นบ่
สามมื้อค่ะพี่น้อง
สามมื้อก็กินได้เลยครับ
สามมื้อบัดนี้เราก็ เอามาซาวเกลือ เกลือแช่
ใส่น้ำ
กินได้เลย
เดี๋ยวสิเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้องหลังจากสามมื้อสิเป็นแบบใด น้ำใส่จนท่วมปิดฝาไว้เนาะ นี่ก็เป็นภูมิปัญญา ของคนเฒ่าโบราณเด้อครับเพิ่นพาเฮ็ด คนเฮาซุมื้อคือสิคิดบ่ได้ปานนั้นเด้อเนาะแม่นบ่ นี่เป็นคนเฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดพี่น้องวิธีถนอมอาหาร ไว้กิน
ค่ะ ปิดฝาไว้พี่น้องเราก็แช่แช่ไว้แบบนี้แหละค่ะ
อืมเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้
มื้ออื่นเราก็กินกินน้ำเก่าออกแล้วเราก็เติมใหม่อีกค่ะ ประมาณสามมื้อค่ะกินออกทุกมื้อเลยจ้ะพี่น้อง
ปิดฝา
เอ๊ะ
โอ้ฝาพอดีกับหม้อเลยเนาะฝา
ฝาหน่อย
<laughs> บ่หม้อตัวนี้บ่มีฝาตัว
แม่นหม้อใหญ่บ่มีฝาหาย
เออหม้อตัวนี้บ่มีฝา ฝาหายครับ
นี่ปิดจั่งซี้แหละค่ะ
ฝาลูกเอาไปแลกไข่ขี้เกียจแล้ว <laughs> นี่ตัวนี้ตัวนี้คือคือคือดองไว้แล้วเด้อครับ
ก็สิพ่อพ่อสิกินแล้วค่ะพี่น้อง
เออ บ่แม่นบ่แม่นตัวที่ดองบางหนึ่งดอกอันนี้คือคือดองไว้แล้ว
นี่ ดองไว้ก่อนนี่แล้วค่ะ
ดองไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
ได้เก็บมาน้อยๆก็ดองไว้นี่พ่อสิกินแล้วค่ะ
ตัวนี้กินได้แล้วเด้อครับ
อันนี้ก็เทน้ำเขาออกค่ะพี่น้อง น้ำสุดท้ายค่ะนี่ นี่คือน้ำสุดท้ายค่ะสามมื้อ เทน้ำออก
หน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
จะมาทานเกลืออีกเทื่อนึงค่ะเดี๋ยวเทน้ำออกก่อนจ้ะ
ใส่เกลือพี่น้อง
เทน้ำออกแล้วใส่เกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้อง
โรยเกลือ
เกลือเค็มเนาะ ซาวสิจ้ะ
กินกับป่นเด้อพี่น้อง กับป่นกับแจ่วถือกันแรง
ซาวแบบนี้จ้ะ ใส่ผงนัวอีกจักหน่อยก็ได้ค่ะพี่น้องพี่น้องอยากแซ่บ
ถ้าอยากแซ่บก็ใส่ผงนัวแหละครับ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ใส่ผงนัวให้หน่อย ขั้นตอนนี้กินได้เลยได้ค่ะพี่น้อง กินได้เลยจ้ะ
เก็บใส่ตู้เย็นก็กินไว้ได้โดนเด้อครับ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
แล้วก็ใส่น้ำไว้ดองไว้อีกจ้ะ
ใส่น้ำพร้อม แซ่บบ่ อืมเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวใส่น้ำ
ใส่น้ำไว้
ใส่น้ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำซ้ำนี่จ้ะ เราก็ซีมเบิ่ง ว่าให้เขาออกเค็มจักหน่อยพี่น้อง น้ำออกเค็มจักหน่อยจ้ะ
พอดีแล้ว
นี่ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายคือขันเกลือซาวเกลือ แช่น้ำไว้ค่ะนี่ก็กินได้ หลายมื้อใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
ใส่ถุง
ใส่ถุง
ใส่ถุงใส่น้ำเข้าพร้อมเลยครับ ใส่ตู้เย็นไว้ สามารถเก็บไว้กินได้โดนๆได้เนาะ
จ้ะ
นี่ก็เป็นสูตรวิธี
นี่ก็กินได้เลยค่ะซาวเกลือแล้วเรากินได้เลยพี่น้องน้ำหื้นเขาก็ออกเบิดแล้วจ้ะ
นี่ก็เป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าโบราณเด้อพี่น้องเพิ่น พาเฮ็ดพาทำมาเนาะ เราก็มาเฮ็ดตามเพิ่นครับ ถ้าลำพังคนเราซุมื้อคือสิบ่คิดได้ปานนั้นดอก <laughs> เออ
อันนี้
เป็นภูมิปัญญาคนโบราณ
ผู้เฒ่ายายเพิ่นพาเฮ็ดเด้อพี่น้องก็เลย จำเพิ่นมาก็เฮ็ดนำเพิ่นมาเรื่อยๆค่ะ ส่ำนี้พอกินแล้วจ้ะ
พี่น้องนี่ก็เป็นสูตรถนอมอาหารเด้อพี่น้องวิธีถนอมอาหาร หลายคนเขาก็รู้จักอยู่ดอกเนาะแม่นบ่ที่หม้องใดที่เขามีต้นผักกุ่มผักกามเนาะ
จ้ะดองผัก ดองผักกามผักกุ่มค่ะพี่น้องบางบอกเพิ่นก็เอิ้นผักกุ่มเนาะแต่บ้าน
แม่นลางหม้องเอิ้นผักกุ่มลางบ่อนเอิ้นผักกาม
บ้านสะจิมเอิ้น ผักกามค่ะพี่น้อง
อยู่บ้านเอิ้นผักกุ่มถ้าจำบ่ผิด แถวโคราช เนาะ ถ้ามีประโยชน์พี่น้องก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ด้วยเด้อครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ